สวัสดีค่ะ VPP Story นะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ VPP Story มีเรื่องอะไรมาเล่านะคะ ก็จะเป็นเรื่องเดิมนะคะ แบรนด์เนมเครื่องสำอางส่วนใหญ่เน้นที่เราชอบนะคะ คือกระเป๋าแบรนด์เนมนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่เราชอบนะคะ แล้วก็อาจจะว่ามารีวิวเพื่อที่เป็นการพิจารณาเกี่ยวกับคุณสมบัติการตัดสินใจให้เพื่อนๆได้นะคะ หากใครเพิ่งมาครั้งแรกรบกวนกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กหรือว่า VPP Story ด้วยนะคะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นอะไรแทนแทนเป็นกล่องส้มอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เอ๊ะเว้นจาก Chanel มาเป็นกล่องส้มสถานะก็ยังเหมือนเดิมล้มละลายมากๆๆๆๆนะคะ ก่อนพิจารณาหรือตัดสินใจซื้อควรพิจารณาให้มากๆนะคะ แต่ว่าอาจจะวู่วามไปนิดนึงคิดได้ต้องเก็บตังค์ปีนี้ห้ามซื้อเลยค่ะ ติ้งจริงเหรอใช่ไหม <laughs> ก็ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องเล็กๆเบาๆบ้างนะคะ เป็นเครื่องหนังชิ้นเล็กนะคะ ที่ปุ๊กเพิ่งได้มากล่องส้มกล่องนี้ ดูหน้าดูหลังไม่ได้ไปช็อปนะคะ ซื้อผ่าน Pre-order ไอ จี เช่นเดิมเป็นร้านที่เราคุ้นเคยแล้วก็ซื้อบ่อยค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะว่าเวลาซื้อมาเขาก็จะให้เป็นตัวของใบเสร็จจริงทุกอย่างจริงนะคะ ส่งมาให้นะคะที่เป็นรูปแบบของการส่งเป็นเอกชนหรือว่า อี เอ็ม เอส ทั่วไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะแกะกล่องขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเครื่องหนังชิ้นเล็กนะคะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะซื้อมาเพื่อเก็บเหรียญเพราะว่าส่วนใหญ่กระเป๋าที่เราใช้ทุกวันจะเป็นใบเล็กนะคะ หลังจากที่รีวิวไปก่อนหน้านี้มีแต่ใบเล็กๆจุกๆจิกๆมันไม่มีกระเป๋าตังค์ที่สามารถใส่ลงไปได้เลยจริงๆนะคะ นอกเหนือเราจะมี insert แล้วเราก็ต้องมีกระเป๋าใบเล็กด้วยเนาะ insert ที่สั่งไปเดี๋ยวคลิปหน้าๆจะมา research ว่าจำเป็นไหมต้องใช้ research เพราะว่าลองใช้ก่อน เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงว่าควรที่จะซื้อมาใช้หรือเปล่านะคะ แต่แดนมาตัวที่เราจะรีวิวก่อนดีกว่าเนาะนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เครื่องหนังชิ้นเล็กนะคะ คลิปแต่ละคลิปนะคะของปุ๊กจะทำเป็นแยกก่อน แล้วก็อาจจะมารีวิวเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งภายหลังนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องหนังชิ้นเล็กนะคะ ซึ่งเครื่องหนังชิ้นเล็กนี้นะคะ จะเป็นตัวของ Hermes นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นของอ่ารุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็น Bastia นะคะ แล้วก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหมพอดีมือ แล้วน้ำหนักเบามาก จะบอกเลยว่าน้ำหนักเบามาก เบามากเวอร์นะคะ รูปลักษณ์นะก็โอเคดีเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะตัวของ เนี่ยเขาเป็นเคลมเป็นหนังเอฟซัมเดี๋ยวขอดูข้างกล่องอีกทีนึง นี่เลยนะคะ ข้างกล่องก็จะบอกเลยนะคะว่าเป็นเอฟซัมนะคะ สีโกรเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าเราซื้ออะไรเราต้องซื้อเป็นแบบเข้าเซตกันนะคะ เพื่อนก็บอกว่า เอ๊ะทำไมเธอซื้อสีนี้ไม่ซื้ออีกสีอื่น มันจะได้เป็นการสะสมคอลเลคชันไม่เอาเราอยากได้เป็นเซต นี่เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าแกะออกมานะคะ ก็จะเป็นเห็นบางบางบางคนก็ใช้ไว้ใส่เหรียญนะคะ ก็จะเป็นบอกเลยนะคะว่า Hermes Paris นะคะ Made in France นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ กล่องจะมีลักอ่าไม่ใช่กล่องสิกระเป๋าจะมีลักษณะเห็นไหมคะ เป็นตัวเนี้ย ซึ่งปุ๊กว่าหนังมันรู้สึกว่า feel มันโอเค เปรียบเทียบก็คือจะเป็นคล้ายๆกับคาเวียร์ของ Chanel นะคะ การใส่ปกติปุ๊กซื้อมาเพื่อจะใส่เศษเหรียญเนาะ เพราะว่าใช้กระเป๋าใบเล็กเหรียญไม่อยากให้มันไปสัมผัสกระเป๋าเรามากนะคะ เราก็คือซื้อมาแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า ซื้อมาใส่เหรียญแต่สิ่งที่ได้รับคือซื้อมาได้ใส่อะไรเป็นใส่แบงค์ซะงั้นใส่แบงค์ได้นี่เลยจะลองพับให้ดู นะคะ เป็นกระเป๋าใบจิ๋วที่ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่า เราใช้กระเป๋าใบเล็กอยู่แล้ว กระเป๋าตังก็น่าจะเป็นกระเป๋าใบเล็กด้วยเช่นกัน นี่เลยปุ๊กจะพับบางส่วน จะลองใส่ให้ดูนะคะ นี่เลย ก็จะเห็นว่าเห็นไหม ใส่แบงค์ห้าร้อยก็ได้ด้วย แบงค์พัน แบงค์พัน ไม่มี <laughs> ตังตังมีอยู่เท่านี้ แบงค์พันลองแล้วค่ะ ใส่ได้ ใส่ได้จริงๆนะคะ อาจจะมีบางมุมที่งอบ้าง ใส่ใส่เหรียญก็ได้ ใส่เหรียญปุ๊บใช่ไหมเหรียญก็จะอยู่ข้างในเห็นไหมคะ แล้วก็จะใส่แบงค์ร้อย อัดแน่นเข้าไปอย่างเงี้ย เหรียญล่ะคะ เดี๋ยวหาเหรียญให้ใส่ให้ได้ อ่ามีเหรียญพอดี อย่างเงี้ยค่ะ ใส่เข้าไป ใส่เหรียญ แบบ น่ารัก กิ๊บเก๋พกพาได้ นะคะ นี่เลย เพราะว่าอ่าจะมีจะมีสองตัวที่ปุ๊กเล็งไว้จะเป็น card holder กับตัวตัวนี้นะคะ เพราะว่ามาใส่ปุ๊บเราก็จะพกแค่สองสิ่งได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้น่ารักใส่กระเป๋าใบเล็กได้แน่นอนนะคะ เผื่อเพื่อนๆ จริงๆว่าจะใส่การ์ดการ์ดใส่ไม่ได้จริงๆค่ะ เห็นไหมมันจะเลยมา จะตรงหรือจะคือมันจะเป็นมันจะเป็นจัตุรัสอะมันไม่ใช่แนวแนวนอนเนาะที่ว่าเป็นรูปการ์ดเลยโตโดยตรงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้อ่ะเป็นพกเหรียญพกแบงค์ได้ด้วยนิดนึงกิมมิกนะคะ วันนี้ก็จะมีมารีวิวเพื่อให้เพื่อนๆลองชมดูว่าแบบนี้ใช้ได้จริงไหมจริงชอบหนังน่ารักหอมด้วยนะคะ ไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่นะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในอนาคตในการตัดสินใจ ไม่ได้เดินไปช็อปก็มาดูที่ VP Story ได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ